สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวย วันนี้จะพามาดูการแก้ไขทรงคิ้วแบบเร่งด่วนโดยไม่ลบด้วยน้ำยานะคะ เพราะว่าลูกค้าต้องการสวยเลย ไม่ต้องการไปดูแลหลังจากนี้อีก ช่างพัดก็จัดให้ตามคำขอค่ะ และลูกค้าก็ได้สักปากชมพูไปด้วย เพราะอยากสวยไปพร้อมๆกันเลย ช่างพัดลืมถ่ายรูปคิ้วกับปากก่อนสักไว้เลยไม่มีรูปเปรียบเทียบค่ะ ขออภัยในความลืมและรีบไปหน่อยค่ะ ทรงคิ้วเดิมค่อนข้างจะเข้มๆ ล้นๆ หางไม่คม แล้วก็หางตกด้วยค่ะ ถ้าสนใจสักคิ้ว ลบคิ้ว แก้ไขทรงคิ้ว ทักช่างพัดมาได้ค่ะ หรือโทร 0654919699 ช่างพัดเปิดร้านอยู่ที่สุขุมวิทซอย 95 ซอยตลาดบางจาก ร้านอยู่ท้ายตลาดนิดๆ เดินจากปากซอยประมาณ 150 เมตร ร้านจะอยู่ขวามือนะคะ สำหรับสีสักปากที่พัดเลือกใช้ก็ตามภาพเลยนะคะ ถ้าเพื่อนร่วมอาชีพท่านไหนสนใจสีสักปากก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ค่ะ พัดจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ สั่งซื้อส่งตรงถึงบ้านรับของแล้วค่อยจ่ายเงินไม่ต้องกลัวโดนหลอกค่ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ